คุณจะเชื่อไหมเด็กหญิงวัย6 ขวบกรีดร้องชี้ไปที่ช่องกระเบื้องกลางสนามโรงเรียน ไม่มีใครรู้ว่าภายในนั้นซ่อนความลับอะไร แต่สิ่งที่เด็กหญิงค้นพบทำให้ทั้งครูและเพื่อนๆต้องหยุดหายใจ ความสยองกำลังรออยู่ใต้กระเบื้อง และสิ่งที่เห็นครั้งแรกจะทำให้คุณช็อกและต้องติดตามจนจบ เด็กหญิงวัย6 ขวบวิ่งผ่านสนามโรงเรียน เท้าเล็กๆของเธอกระแทกพื้นกระเบื้องอย่างไม่สม่ำเสมอ เสียงหัวเราะของเพื่อนๆลอยมาตามลมแต่วันนี้เธอไม่สนุก ดวงตาเธอกว้างเบิกตากว้างอย่างตกใจ เธอกรีดร้องและชี้ไปที่ช่องกระเบื้องใกล้สนามเด็กเล่น ครูที่อยู่ใกล้ๆรีบวิ่งเข้ามา หัวใจเธอเต้นแรงใบหน้าซีดเผือด กลิ่นฝุ่นและดินในสนามลอยเข้าจมูก ครูเอามือปัดฝุ่นจากผมเธอแต่เธอยังคงสั่น เธอชี้ไปที่ช่องกระเบื้องอีกครั้ง เสียงเด็กๆหยุดหัวเราะความเงียบปกคลุมสนาม ครูคุกเข่าลงมองช่องกระเบื้องอย่างระมัดระวัง ความมืดเล็กๆใต้กระเบื้องทำให้รู้สึกแปลกประหลาด เธอได้กลิ่นเหม็นคละคลุ้งขึ้นมาจากช่องนั้น มือครูสั่นเล็กน้อยขณะค่อยๆยกกระเบื้องขึ้น เสียงลมพัดผ่านสนามทำให้ใบไม้และฝุ่นปลิวว่อนรอบตัว เด็กหญิง6 ขวบถอยห่างออกมาแต่สายตาไม่ละจากช่องกระเบื้อง ครูเห็นบางสิ่งซ่อนอยู่ภายใน สีแดงคล้ายเลือดแห้งปนฝุ่นดิน หัวใจของทุกคนเต้นแรงความตึงเครียดค่อยๆเกิดขึ้น เด็กหญิงกรีดร้องอีกครั้งมือเธอสั่นราวกับแข็งทื่อ เสียงกระเบื้องดังเอียดเมื่อครูยกมันออก สิ่งที่อยู่ข้างใต้เผยให้เห็นบางสิ่งที่ไม่คาดคิด มีเศษวัตถุบางอย่างอยู่ในความมืด กลิ่นเหม็นและความเย็นทำให้เธอรู้สึกสะดุ้ง แสงแดดสะท้อนลงบนเศษวัตถุทำให้เห็นรายละเอียดบางอย่าง เด็กหญิงกรีดร้องอีกครั้งร่างกายสั่นสะท้าน ครูพยายามสงบสติเด็กๆรอบตัวแต่ความเงียบกลับทำให้ความตึงเครียดมากขึ้น เสียงลมพัดแรงขึ้นใบไม้ปลิวว่อนเหมือนธรรมชาติสะท้อนความตื่นเต้น ทุกสายตาจ้องมาที่ช่องกระเบื้อง มือครูค่อยๆเขยิบเข้าไปใกล้มากขึ้น เด็กหญิง6 ขวบถอยห่างแต่สายตายังคงจับจ้อง ความมืดใต้กระเบื้องเหมือนกลืนทุกสิ่งรอบตัว หัวใจทุกคนเต้นแรงความอึดอัดค่อยๆแผ่ซ่าน สิ่งที่อยู่ใต้กระเบื้องค่อยๆปรากฏชัดขึ้น สีแดงเข้มและเศษวัตถุบางอย่างเผยให้เห็นรายละเอียดน่าขนลุก เด็กหญิง6 ขวบถอยไปด้านหลังร้องไห้สะอึกสะอื้น ครูพยายามเรียกสติแต่สายตาเธอเต็มไปด้วยความกลัวและความตกใจ เสียงลมเสียงฝีเท้าเด็กๆและเสียงกรีดร้องของเด็กหญิงผสมกันทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความมืดในช่องกระเบื้องเหมือนมีชีวิต ทุกคนรู้สึกถึงความเย็นและความน่ากลัวที่คล้ายจะกัดกินทุกสิ่งรอบตัว มือครูยังคงสั่นขณะค่อยๆสำรวจสิ่งที่อยู่ข้างใต้ เด็กหญิงก้มตัวเข้าไปใกล้แต่ไม่กล้าสัมผัส เสียงหัวใจเธอดังชัดราวกับทุกจังหวะเต้นไปพร้อมกับความตึงเครียดในสนาม สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังช่องกระเบื้อง สิ่งที่อยู่ข้างใต้เริ่มเผยโฉมชัดขึ้น ร่างกายทุกคนรู้สึกเย็นวูบความกลัวแผ่ซ่าน เด็กหญิงกรีดร้องอีกครั้งมือสั่นเทา ความจริงบางอย่างกำลังเผยตัว และไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะช็อกจนต้องหยุดหายใจ ครูค่อยๆโน้มตัวเข้าไปใกล้ช่องกระเบื้อง มือสั่นเทาแต่ต้องระวังไม่ให้เด็กหญิงตกใจมากขึ้น ฝุ่นลอยขึ้นมาเป็นคลื่นทำให้กลิ่นเหม็นรุนแรงขึ้น เด็กหญิง6 ขวบก้าวถอยออกมาเล็กน้อยแต่สายตาไม่ละจากสิ่งนั้น สิ่งที่อยู่ใต้กระเบื้องเริ่มปรากฏชัด เศษวัตถุสีแดงคล้ายเลือดเก่าปนกับดินและเศษผ้า หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหยุด ทุกสายตาในสนามจ้องไปยังช่องกระเบื้อง เสียงลมพัดแรงใบไม้ปลิวว่อนรอบตัว เด็กหญิงกรีดร้องอีกครั้งเสียงสะอื้นกระจายไปทั่วสนาม ครูค่อยๆเอื้อมมือเข้าไปดึงเศษวัตถุออกมา มือเขาเย็นชาจับสิ่งของ และแล้วภาพที่เห็นทำให้ทุกคนช็อก มันคือตุ๊กตาเก่าขนาดเล็ก แต่ตุ๊กตาตัวนั้นเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและรอยเปื้อนสีแดงเข้ม ดวงตาของตุ๊กตาดูเหมือนมองมาที่เด็กหญิงตรงๆ เด็กหญิงกรีดร้องลั่นอีกครั้งร่างกายสั่นสะท้าน เสียงหัวใจเต้นรัวความเงียบในสนามกลับทำให้ทุกความกลัวชัดเจนขึ้น ครูพยายามประคองเด็กหญิงให้สงบแต่สายตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่ตุ๊กตา ลมพัดแรงใบไม้ปลิวฟุ้งรอบตัว แสงแดดสะท้อนบนเศษผ้าและสีแดงบนตุ๊กตาทำให้ภาพนั้นดูน่ากลัวยิ่งขึ้น เด็กหญิงก้มตัวลงน้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงหัวใจของทุกคนดังชัดเจน และทันใดนั้นตุ๊กตาขยับเล็กน้อย ทุกคนสะดุ้งมือครูยกขึ้นคุมสติ เด็กหญิง6 ขวบถอยออกมาห่างที่สุด แต่สายตาไม่ละจากตุ๊กตา ความเย็นแผ่ซ่านเข้าร่างกาย ทุกฝีก้าวของความกลัวรวมตัวเป็นความตึงเครียดสูงสุด เสียงลมเสียงใบไม้และเสียงเด็กหญิงกรีดร้องผสมกัน ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสยอง ครูค่อยๆก้มลงดูใกล้ๆและเห็นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในช่องกระเบื้อง มีจดหมายเก่าพับไว้ ครูค่อยๆดึงจดหมายออกด้วยมือสั่น เด็กหญิงก้มตัวเข้ามาใกล้ เมื่อเปิดออกตัวอักษรสีซีดปรากฏชัด ข้อความเขียนด้วยลายมือเก่าๆเด็กที่กลัวจะเห็นสิ่งที่ถูกซ่อนความจริงจะเปิดเผยเมื่อความกลัวครบถ้วน เด็กหญิงกลืนน้ำลายมือสั่นสะท้าน ทุกคนรู้สึกเหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ ความจริงบางอย่างกำลังรอให้ทุกคนค้นพบ และแม้เธอยังเด็กแต่หัวใจเธอรับรู้ถึงความลึกลับและความสยองที่ซ่อนอยู่ แสงแดดสะท้อนบนช่องกระเบื้องเศษฝุ่นปลิววนรอบตัว เด็กหญิงก้าวถอยออกมาอีกครั้งแต่สายตายังคงจับจ้องไปที่ช่อง ความเงียบและความตึงเครียดทำให้ทุกเสียงรอบตัวชัดขึ้น และแล้วเสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นจากข้างหลัง เด็กหญิงสะดุ้งหันไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ช่องกระเบื้องอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงความเย็นแผ่ซ่านเข้าร่าง สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้กระเบื้องกำลังจะเผยตัวเต็มรูปแบบ เด็กหญิงกรีดร้องสุดเสียงร่างกายสั่นสะท้าน ทุกคนรู้สึกถึงความสยองที่ใกล้เข้ามา และความจริงที่จะทำให้พวกเขาไม่ลืมวันนั้นไปตลอดชีวิต ครูค่อยๆโน้มตัวเข้าไปใกล้ช่องกระเบื้องอีกครั้ง มือสั่นแต่ต้องควบคุมสติอย่างเต็มที่ เด็กหญิงก้าวถอยห่างเล็กน้อยแต่สายตายังคงจับจ้อง ลมพัดแรงใบไม้ปลิวว่อนเสียงฝีเท้าเด็กๆและเสียงหัวใจตัวเองผสมกัน ครูค่อยๆเอื้อมมือเข้าไปดึงสิ่งที่อยู่ในช่องกระเบื้องออก สิ่งนั้นหนักและเย็นมือเขารู้สึกเยือกเหมือนจับโลหะเก่า และแล้วภาพที่เห็นทำให้ทุกคนสะดุ้ง มันคือโครงกระดูกของตุ๊กตาไม้เก่า รอยขีดข่วนบนตัวตุ๊กตาและสีแดงเก่าปกคลุมบางส่วน ดวงตาเล็กๆของตุ๊กตาดูเหมือนมองตรงมาที่เด็กหญิง เด็กหญิงกรีดร้องสุดเสียงร่างกายสั่นสะท้าน เสียงหัวใจเต้นแรงราวกับทุกจังหวะประสานกับความตึงเครียดในสนาม ครูพยายามสงบสติเด็กๆรอบตัวแต่ความเงียบกลับทำให้ความกลัวชัดเจนขึ้น ลมพัดแรงใบไม้ปลิวว่อนรอบตัว แสงแดดสะท้อนบนเศษผ้าและสีแดงบนตุ๊กตาทำให้ภาพนั้นดูน่ากลัวยิ่งขึ้น เด็กหญิงก้มตัวน้ำตาไหลอาบแก้มมือสั่นราวกับแข็งทื่อ และทันใดนั้นเธอสังเกตเห็นรอยสลักเล็กๆที่ฐานตุ๊กตา ตัวอักษรเก่าที่ขีดไว้แทบลบเลือนไปหมด ครูค่อยๆโน้มตัวเข้าไปอ่านด้วยความระมัดระวัง ตัวอักษรเขียนว่า เด็กที่กลัวจะเห็นความลับซ่อนในที่มืดความจริงจะปรากฏต่อผู้กล้าที่ใจมั่นคง เด็กหญิงกลืนน้ำลายสติเริ่มตั้งมั่นแม้หัวใจยังเต้นแรง ทุกคนในสนามเงียบสนิทสติกลับมาช้าๆแต่ความตื่นเต้นยังคงอยู่ ครูค่อยๆวางตุ๊กตาและโครงกระดูกลงบนโต๊ะชั่วคราว เด็กหญิง6 ขวบถอยห่างแต่สายตาไม่ละจากตุ๊กตา ความเย็นและกลิ่นฝุ่นคลุกกับกลิ่นสีแดงเข้มทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสยอง ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากข้างหลัง เด็กหญิงสะดุ้งหันไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ เสียงหัวเราะนั้นเหมือนมาจากตุ๊กตา ทุกสายตาจับจ้องไปที่ช่องกระเบื้องอีกครั้ง ความตึงเครียดสูงสุดเข้าครอบงำทุกคน ครูค่อยๆโน้มตัวเข้าใกล้ช่องกระเบื้องอีกครั้ง มือของเขาสัมผัสเศษจดหมายเก่าอีกฉบับซ่อนอยู่ใต้ตุ๊กตา เมื่อเปิดออกตัวอักษรเก่าๆปรากฏชัด ความกลัวจะเปลี่ยนเป็นความเข้มแข็งความกล้าใจของเธอจะเปิดเผยความจริง เด็กหญิง6 ขวบถอยออกมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้สายตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ หัวใจเธอสั่นแต่ไม่สั่นจากความกลัวอีกต่อไป ทุกคนในสนามรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ความสยองค่อยๆคลายตัวแต่ความตื่นเต้นยังคงอยู่ในใจ เด็กหญิงก้าวเข้าไปใกล้ช่องกระเบื้องอีกครั้ง เอื้อมมือไปแตะตุ๊กตาและโครงกระดูกเบาๆ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเธอ ครูถอนหายใจเบาๆรู้ว่าเด็กหญิงผ่านบททดสอบใจแล้ว ความเงียบและความตึงเครียดค่อยๆจางลง แสงแดดสะท้อนบนกระเบื้องและฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศ เด็กหญิง6 ขวบหันมามองครูยิ้มอย่างมั่นใจ ทุกคนรู้ว่าเรื่องราวสยองวันนี้กลายเป็นบทเรียนล้ำค่าเกี่ยวกับความกล้าและความเข้มแข็งใจ เสียงหัวเราะและเสียงฝีเท้าเด็กๆกลับมาที่สนามอีกครั้ง แต่ความทรงจำเรื่องช่องกระเบื้องและตุ๊กตาเก่าจะอยู่กับพวกเขาไปตลอด เด็กหญิงเรียนรู้ว่าแม้สิ่งน่ากลัวที่สุดจะปรากฏตรงหน้า ความกล้าหาญและสติสามารถทำให้เผชิญหน้าและเอาชนะได้ หัวใจเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและรอยยิ้มของเธอสะท้อนถึงความกล้าหาญที่แท้จริง และนี่คือความลับสุดสยองที่ถูกเปิดเผยแต่ยังคงสอนบทเรียนให้ผู้ที่กล้าพอ เด็กหญิงก้าวถอยออกจากช่องกระเบื้องแต่สายตายังคงจับจ้องอย่างไม่ละสายตา ลมพัดแรงใบไม้ปลิวว่อนรอบสนามกลิ่นฝุ่นและกลิ่นสีแดงเก่ากลมกลืนกัน เธอเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างเสียงกระซิบเบาๆราวกับมีใครอยู่ใต้กระเบื้อง หัวใจเธอเต้นแรงมือสั่นแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความกลัวทั้งหมด มันคือความตื่นเต้นและความสงสัยที่อยากรู้ความจริง ครูคุกเข่าลงมาขณะค่อยๆจับมือเด็กหญิงให้มั่น อย่ากลัวนะเราจะดูด้วยกัน เด็กหญิงพยักหน้าแม้สายตายังเต็มไปด้วยความระแวง ครูค่อยๆใช้มือชี้ไปยังเศษวัตถุและตุ๊กตาไม้เก่า เด็กหญิงก้มลงใกล้ๆครูสติเริ่มตั้งมั่นขึ้น ลมพัดแรงขึ้นใบไม้ปลิวว่อนราวกับเต้นรำรอบตัว เสียงหัวใจของเด็กหญิงและครูสอดประสานกับเสียงลม ทุกสายตาจับจ้องไปที่ช่องกระเบื้องอีกครั้ง ครูค่อยๆใช้มือขยับตุ๊กตาไม้และโครงกระดูกออกมาอย่างระมัดระวัง เด็กหญิง6 ขวบถอยออกเล็กน้อยแต่ไม่ละสายตา ทันใดนั้นเธอสังเกตเห็นเศษจดหมายเก่าซ่อนอยู่ใต้ตุ๊กตา ครูดึงจดหมายออกมาอย่างช้าๆ ตัวอักษรซีๆปรากฏชัดอ่านได้ว่า ความกลัวจะเปิดเผยความจริงความกล้าใจจะทำให้ผู้กล้าเข้าใจสิ่งซ่อนเร้น เด็กหญิงกลืนน้ำลายมือสั่นเล็กน้อยแต่สายตาเริ่มเต็มไปด้วยความตั้งใจ เสียงลมพัดแรงใบไม้และฝุ่นปลิววนรอบตัว ทุกอย่างรอบสนามเงียบสนิทจนเสียงหัวใจตัวเองดังชัดเจน เด็กหญิงก้าวเข้าไปใกล้ช่องกระเบื้องอีกครั้ง เอื้อมมือไปแตะตุ๊กตาและเศษวัตถุเบาๆ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าแม้หัวใจยังเต้นแรง ครูถอนหายใจเบาๆรู้ว่าเด็กหญิงผ่านบททดสอบใจแล้ว ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากข้างหลัง เด็กหญิงสะดุ้งหันไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ สายตาเธอกลับไปยังช่องกระเบื้องอีกครั้ง ความเงียบและความตึงเครียดทำให้ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนขึ้น แสงแดดสะท้อนบนเศษฝุ่นและสีแดงบนตุ๊กตาทำให้ทุกอย่างดูชวนสยอง แต่คราวนี้เด็กหญิงไม่กลัวอีกต่อไป หัวใจเธอเต็มไปด้วยความกล้าหาญและสติ เธอรู้แล้วว่าความกลัวสามารถเอาชนะได้ด้วยความตั้งใจ เด็กหญิงค่อยๆยกตุ๊กตาไม้ขึ้นจากพื้น รอยยิ้มของเธอส่องประกายกลายเป็นความภาคภูมิใจในความกล้า ครูมองเด็กหญิงด้วยความชื่นชม เสียงหัวเราะและเสียงฝีเท้าเด็กๆกลับมาที่สนามอีกครั้ง แต่ความทรงจำเรื่องช่องกระเบื้องและตุ๊กตาเก่าจะอยู่กับพวกเขาไปตลอด ทุกคนรู้แล้วว่าความกล้าหาญและสติสามารถเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เด็กหญิงก้าวเดินไปยังเพื่อนๆพร้อมรอยยิ้มมั่นใจ และแม้จะผ่านความสยองเธอเรียนรู้บทเรียนล้ำค่าเกี่ยวกับความกล้าใจ โลกภายนอกยังคงหมุนต่อไปแต่หัวใจเธอเต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความกล้า ความลึกลับใต้กระเบื้องได้สอนเธอว่าบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ก็เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิต เด็กหญิงก้าวไปยังเพื่อนๆแต่สายตายังคงมองกลับไปที่ช่องกระเบื้อง ลมพัดแรงใบไม้ปลิวฟุ้งรอบตัว เธอรู้สึกถึงความเย็นเล็กๆไหลขึ้นตามแขนและหลัง เสียงหัวใจตัวเองดังชัดราวกับทุกจังหวะเต้นประสานกับความตึงเครียดในสนาม ครูคุกเข่าลงใกล้เธออีกครั้งมือเขาจับมือเด็กหญิงแน่น เธอทำได้แล้วนะความกล้าของเธอเปิดเผยความลับทั้งหมด เด็กหญิงพยักหน้ามือยังสั่นเล็กน้อยแต่รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า สายตาของเธอส่องประกายความหวาดกลัวค่อยๆจางลง แต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นจากข้างหลัง เด็กหญิงสะดุ้งหันไปมองแต่สนามว่างเปล่า ทุกสายตาจับจ้องไปที่ช่องกระเบื้องอีกครั้ง ความเงียบครอบคลุมสนามความตึงเครียดยังคงอยู่ ลมพัดแรงใบไม้ปลิววนรอบตัวอย่างไร้ทิศทาง เด็กหญิงก้มตัวลงเอื้อมมือไปแตะตุ๊กตาไม้และเศษวัตถุอีกครั้ง ครูและเด็กๆยืนมองอย่างระมัดระวัง เสียงหัวใจทุกคนเต้นแรงสติทุกคนตั้งมั่น ร่างกายเด็กหญิงสั่นเล็กน้อยแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว มันคือความตื่นเต้นและความพร้อมจะเผชิญหน้าความจริง เธอค่อยๆยกตุ๊กตาและเศษวัตถุออกจากช่องกระเบื้อง รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเธอรู้สึกถึงความกล้าและความมั่นคง ทันใดนั้นเธอสังเกตเห็นจดหมายอีกฉบับซ่อนอยู่ใต้เศษผ้า ครูค่อยๆเปิดจดหมายอย่างระมัดระวัง ตัวอักษรเก่าซีดปรากฏชัด ข้อความเขียนว่า ผู้ที่กล้าหาญจะได้เห็นความจริงความเข้มแข็งใจจะช่วยเปิดเผยสิ่งซ่อนเร้น เด็กหญิงกลืนน้ำลายมือสั่นเล็กน้อยแต่สายตาเริ่มเต็มไปด้วยความตั้งใจ ความเงียบรอบตัวทำให้ทุกเสียงชัดเจน เสียงลมเสียงใบไม้และเสียงหัวใจผสมกันเป็นจังหวะชวนขนลุก เด็กหญิงก้าวเข้าไปใกล้ช่องกระเบื้องอีกครั้ง เอื้อมมือไปสัมผัสตุ๊กตาไม้และเศษวัตถุเบาๆ คราวนี้หัวใจเธอไม่เต้นจากความกลัวแต่เต้นจากความมั่นคง รอยยิ้มของเธอส่องประกายความหวาดกลัวค่อยๆหายไป ครูถอนหายใจเบาๆเห็นว่าความกล้าของเด็กหญิงทำให้เผชิญหน้ากับความลึกลับได้สำเร็จ เสียงหัวเราะและเสียงฝีเท้าเด็กๆกลับมาในสนามอีกครั้ง แต่ความทรงจำเรื่องช่องกระเบื้องและตุ๊กตาเก่าจะอยู่กับพวกเขาไปตลอด เด็กหญิงเรียนรู้ว่าแม้สิ่งน่ากลัวที่สุดจะปรากฏตรงหน้า ความกล้าหาญและสติสามารถทำให้เผชิญหน้าและเอาชนะได้ เธอหันไปมองครูยิ้มมั่นใจ หัวใจเต็มไปด้วยความเข้มแข็งความสยองที่เคยมีเปลี่ยนเป็นบทเรียนล้ำค่า สนามโรงเรียนกลับมาสงบแต่เรื่องราวใต้กระเบื้องยังคงสอนความกล้าหาญและความตั้งใจให้ผู้ที่พบ เด็กหญิงก้าวเดินไปหากลุ่มเพื่อนพร้อมรอยยิ้มมั่นคง โลกภายนอกหมุนต่อไปแต่หัวใจเธอไม่กลัวอีกต่อไป ความลึกลับใต้กระเบื้องได้สอนเธอว่าบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด กลับเป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่าที่สุดของชีวิต เด็กหญิงยืนอยู่ตรงกลางสนามโรงเรียนกลับมาสงบแล้วแต่หัวใจเธอยังเต้นแรง ทุกสายตาของเพื่อนและครูจับจ้องไปที่ช่องกระเบื้อง ลมพัดแรงใบไม้ปลิวฟุ้งรอบตัว เธอรู้สึกถึงความเย็นแผ่ขึ้นตามแขนและหลัง แต่คราวนี้ไม่ใช่ความกลัวทั้งหมด มันคือความตื่นเต้นและความสงสัยที่อยากรู้ความจริงทั้งหมด ครูคุกเข่าลงใกล้เงยหน้ามองเด็กหญิงด้วยสายตาอบอุ่น เธอทำได้แล้วนะความกล้าของเธอเปิดเผยความลับทั้งหมด เด็กหญิงพยักหน้ามือยังสั่นเล็กน้อยแต่สายตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ ทันใดนั้นเธอเห็นเงาเล็กๆขยับภายในช่องกระเบื้อง ร่างบางๆเหมือนมีชีวิตปรากฏอยู่เบื้องล่าง เด็กหญิงสะดุ้งแต่คราวนี้ใจเธอมั่นคง ครูเข้ามาประคองเธอมือสั่นเล็กๆขณะค่อยๆยื่นเข้าไปสำรวจ และแล้วเงาที่เห็นค่อยๆเปิดเผย มันคือตุ๊กตาไม้ตัวเล็กเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนเก่าและเศษผ้าผูกติดกันเหมือนเคยถูกใช้ซ่อนบางสิ่ง ดวงตาของตุ๊กตาดูเหมือนมองตรงมาที่เด็กหญิง เด็กหญิงกรีดร้องอีกครั้งแต่ไม่ถอย ร่างกายสั่นสะท้านแต่หัวใจเต็มไปด้วยความกล้า ครูค่อยๆโน้มตัวเข้าไปใกล้เอื้อมมือสัมผัสตุ๊กตา ทันใดนั้นเธอเห็นซองจดหมายเก่าซ่อนอยู่ใต้ตุ๊กตา ครูดึงจดหมายออกมาอย่างระมัดระวัง ตัวอักษรซีๆปรากฏชัด ข้อความเขียนว่า ผู้ที่กล้าหาญจะได้เห็นความจริงความเข้มแข็งใจจะช่วยเปิดเผยสิ่งซ่อนเร้น เด็กหญิงกลืนน้ำลายมือสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ ความเงียบรอบสนามทำให้ทุกเสียงชัดเจน เสียงลมเสียงใบไม้และเสียงหัวใจผสมกันเป็นจังหวะชวนขนลุก เด็กหญิงก้าวเข้าไปใกล้ช่องกระเบื้องอีกครั้ง เอื้อมมือไปสัมผัสตุ๊กตาไม้และเศษวัตถุเบาๆ คราวนี้หัวใจเธอไม่เต้นจากความกลัวแต่เต้นจากความมั่นคง รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าความหวาดกลัวค่อยๆหายไป ครูถอนหายใจเบาๆเห็นว่าความกล้าของเด็กหญิงทำให้เผชิญหน้ากับความลึกลับได้สำเร็จ เสียงหัวเราะและเสียงฝีเท้าเด็กๆกลับมาในสนามอีกครั้ง แต่ความทรงจำเรื่องช่องกระเบื้องและตุ๊กตาเก่าจะอยู่กับพวกเขาไปตลอด เด็กหญิงเรียนรู้ว่าแม้สิ่งน่ากลัวที่สุดจะปรากฏตรงหน้า ความกล้าหาญและสติสามารถทำให้เผชิญหน้าและเอาชนะได้ เธอหันไปมองครูยิ้มมั่นใจ หัวใจเต็มไปด้วยความเข้มแข็งความสยองที่เคยมีเปลี่ยนเป็นบทเรียนล้ำค่า สนามโรงเรียนกลับมาสงบอีกครั้งแต่เรื่องราวใต้กระเบื้องยังคงสอนความกล้าหาญและความตั้งใจให้ผู้ที่พบ เด็กหญิงก้าวเดินไปหากลุ่มเพื่อนพร้อมรอยยิ้มมั่นคง โลกภายนอกหมุนต่อไปแต่หัวใจเธอไม่กลัวอีกต่อไป ความลึกลับใต้กระเบื้องได้สอนเธอว่าบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด กลับเป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่าที่สุดของชีวิต และแม้วันเวลาผ่านไปเรื่องราวนี้จะยังคงอยู่ในความทรงจำของเด็กหญิง ทุกครั้งที่เธอเห็นช่องกระเบื้องเธอจะนึกถึงความกล้าหาญและความเข้มแข็งในใจความสยองที่เคยมีกลายเป็นความเข้าใจและบทเรียนชีวิตอันล้ำค่า เด็กหญิงก้าวออกจากช่องกระเบื้องมือยังสั่นเล็กน้อยแต่หัวใจเต็มไปด้วยความมั่นคง เธอหันไปมองครูด้วยรอยยิ้มแววตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ครูประคองมือเธออย่างอ่อนโยน เธอเก่งมากนะวันนี้เธอกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เด็กหญิงพยักหน้ารู้สึกถึงความอบอุ่นใจและความปลอดภัย เพื่อนๆวิ่งเข้ามาอีกครั้งเสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยเติมเต็มสนามโรงเรียน แต่ในใจของเด็กหญิงเธอรู้แล้วว่าแม้สิ่งที่ดูน่ากลัวที่สุดจะปรากฏตรงหน้า ความกล้าหาญและสติสามารถช่วยให้เผชิญหน้าและเอาชนะได้ เธอวางตุ๊กตาไม้และเศษวัตถุลงอย่างระมัดระวังรอยยิ้มของเธอส่องประกาย หัวใจเธอเต็มไปด้วยความเข้มแข็งความสยองที่เคยมีแปรเปลี่ยนเป็นบทเรียนล้ำค่า ครูถอนหายใจด้วยความโล่งใจรู้ว่าเด็กหญิงผ่านบททดสอบความกล้าใจสำเร็จ ทุกอย่างกลับมาสงบแสงแดดสาดส่องสนามความเงียบและความตึงเครียดค่อยๆจางหายไป เด็กหญิงก้าวเดินไปหากลุ่มเพื่อนพร้อมรอยยิ้มมั่นคง โลกภายนอกยังหมุนต่อไปแต่หัวใจของเธอไม่กลัวอีกต่อไป และทุกครั้งที่เธอเห็นช่องกระเบื้องเธอจะนึกถึงความกล้าหาญความตั้งใจและบทเรียนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความลึกลับและความสยองที่เคยเกิดกลายเป็นความทรงจำที่อบอุ่นและเป็นบทเรียนสำคัญของชีวิต เด็กหญิงเรียนรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลก ก็สามารถสอนให้เราเข้มแข็งที่สุดได้ เธอยืนอยู่กลางสนามมองไปรอบตัวอย่างสงบและมั่นใจ และเรื่องราวสยองครั้งนี้จบลงด้วยความเข้าใจความกล้าหาญและรอยยิ้มที่ไม่เคยลืม